แนวคิดพื้นฐานของเครื่องยนต์คูรี่ เครื่องยนต์คูรี่เป็นเครื่องยนต์ต้นแบบที่ทำงานโดยอาศัยการเปลี่ยนสมบัติทางแม่เหล็กของโลหะเมื่อได้รับความร้อน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่สวยงามของการเปลี่ยนพลังงานความร้อนให้กลายเป็นพลังงานกล โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงหรือไอน้ำเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป เครื่องยนต์นี้ได้ชื่อมาจากปิแอร์ คูรี นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส ผู้ค้นพบว่าวัสดุแม่เหล็กจะสูญเสียสมบัติแม่เหล็กถาวรเมื่อถูกทำให้ร้อนถึงอุณหภูมิหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าจุดคูรี หลักการทำงานของเครื่องยนต์คูรี่ เครื่องยนต์คูรี่จะประกอบด้วยส่วนหลักๆ คือ 1. แม่เหล็กถาวร 2. แผ่นโลหะบาง มักเป็นเหล็กหรือนิกเกิล 3. แหล่งความร้อน เช่น เทียน 4. เพลาหรือโครงล้อหมุน ซึ่งยึดโลหะไว้ให้สามารถหมุนได้ การทำงานจะเกิดขึ้นตามลำดับ เมื่อโลหะบางส่วนอยู่ใกล้แม่เหล็ก มันยังเย็นอยู่และมีสมบัติแม่เหล็ก จึงถูกดูดเข้าหาแม่เหล็กถาวร ทำให้ล้อหมุนเล็กน้อยเข้ามาใกล้แม่เหล็กมากขึ้น ขณะหมุน โลหะส่วนที่อยู่ใกล้กับแหล่งความร้อนจะเริ่มร้อนขึ้นจนถึงจุดคูรี สมบัติแม่เหล็กหายไป แม่เหล็กดูดไม่อยู่ เมื่อแรงดูดลดลง ส่วนที่ร้อนจะหลุดออกจากแรงดึงของแม่เหล็ก ในขณะที่อีกด้านของล้อที่ยังเย็นจะยังถูกดูดอยู่ แรงไม่สมดุลนี้ทำให้ล้อหมุนต่อไป ส่วนที่หลุดจากความร้อนจะเริ่มเย็นลง กลับมามีสมบัติแม่เหล็กอีกครั้ง วงจรนี้เกิดซ้ำๆ จึงเกิดการหมุนต่อเนื่องเหมือนเครื่องยนต์จริงๆ สรุปแล้ว เครื่องยนต์คูรี่หมุนได้ เพราะว่า ความร้อนทำให้โลหะบางส่วนสูญเสียสมบัติแม่เหล็ก ทำให้แรงดูดของแม่เหล็กไม่เท่ากันในแต่ละด้าน โลหะจึงหมุนไปเรื่อยๆ เพื่อพยายามหาจุดสมดุล แต่ความร้อนที่ให้ตลอดเวลาทำให้มันไม่มีวันสมดุลจริงๆ จึงหมุนต่อเนื่องได้เหมือนเครื่องยนต์ที่แปลงพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลนั่นเอง